สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าอยากแบ่งปันหัวข้อของกิตติคุณในหัวข้อหนทางที่จะช่วยเราให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้า จากเหตุการณ์และสภาพการที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าสภาพการของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทย สภาพการของสงครามที่กำลังเกิดขึ้น สภาพการของการกันดารอาหารหรือเศรษฐกิจที่ตกต่ำ สิ่งเหล่านี้เราทุกคนล้วนยอมรับและมองเห็นว่าเป็นสภาพการที่พิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลได้เปิดเผยให้เราได้มองเห็นว่าสภาพการที่เกิดขึ้นเหล่านี้ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มาเตือนให้เรามองเห็นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะเสด็จกลับมาแล้ว ให้เรามองเห็นว่าก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา ต้องมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาก่อน ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันกับญาติมิตรและทุกๆท่าน ถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ให้เรามองเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้จะเสด็จกลับมาแล้ว สิ่งนั้นถูกเปิดเผยไว้ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ด้วยวันของโนอาห์ได้เป็นอย่างไร เมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าก็เหมือนเมื่อก่อนวันน้ำท่วมนั้น คนทั้งหลายกำลังกินดื่มสมรสและยกให้เป็นสามีภรรยากัน จนถึงวันที่โนอาห์เข้าในนาวา และไม่รู้ว่าการพิพากษาจะมาถึง จนกระทั่งน้ำท่วมมากวาดเอาเขาไปสิ้นฉันใด ขณะที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมาก็จะเป็นฉันนั้น ในข้อคัมภีร์ตรงนี้เปิดเผยให้เรามองเห็นว่าก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา ยุคสมัยหรือวันเวลานั้นก็จะเป็นเหมือนกับยุคสมัยและวันเวลาของโนอาห์ แต่ยุคสมัยและวันเวลาของโนอาห์เป็นแบบไหน ในเยเนซิสบทที่ หก ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เปิดเผยให้เรามองเห็นว่า คนทั้งโลกเสื่อมเสียไปต่อพระพักตร์พระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูแผ่นดิน ก็เห็นว่าเสื่อมเสียไปด้วยบรรดาเนื้อหนังประพฤติตนล้วนแต่เสื่อมเสียบนแผ่นดิน จากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ให้เรามองเห็นว่าคนและยุคสมัยโลกในวันนั้นเต็มไปด้วยความเสื่อมเสียต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า เสื่อมเสียจนถึงขั้นไหน ในพระคัมภีร์เยเนซิสบทที่ หก ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สี่ เปิดเผยว่า อยู่มาเมื่อมนุษย์ทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน และได้ให้กำเนิดบุตรสาว บุตรชายของพระเจ้า เห็นว่าบุตรสาวของมนุษย์งดงาม ก็ได้เลือกและรับไว้เป็นภรรยาตามชอบใจของตน ข้อที่สี่ ในเวลานั้นบนแผ่นดินมีพวกเนฟิล ภายหลังที่บุตรของพระเจ้าได้ร่วมประเวณีกับบุตรสาวของมนุษย์ จึงเกิดมีคนชนิดนั้น ตรงนี้ให้เรามองเห็นว่าบุตรของพระเจ้าก็คือทูตสวรรค์ได้ลงมาร่วมประเวณีด้วยกันกับมนุษย์หรือบุตรสาวของมนุษย์ และให้กำเนิดคนขึ้นมาชนิดหนึ่งซึ่งคนชนิดนั้นก็คือพวกเนฟิลซึ่งในพระคัมภีร์บันทึกว่าคนเหล่านั้นก็คือเป็นพวกยักษ์นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้ามากๆและเป็นสิ่งที่เสื่อมเสียต่อสายพระเนตรของพระองค์จริงๆเพราะว่า พระประสงค์ดั้งเดิมของพระเจ้า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ตามฉายาและลักษณะของพระองค์ เพื่อให้มนุษย์กลายมาเป็นภาชนะเพื่อบรรจุพระเจ้า และสำแดงพระเจ้าอีกทั้งให้มนุษย์มีอำนาจเพื่อกลายมาเป็นตัวแทนอำนาจของพระองค์บนแผ่นดินโลกดังนั้นในขณะที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นพระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามชนิดของพระเจ้าเอง แต่ว่าโดยการที่คนในช่วงเวลาของโนฮาได้ล่วงประเวณีและให้เกิดคนชนิดใหม่ขึ้นมาคือพวกเนฟิลนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้ามากดังนั้นในพระคัมภีร์เลยบันทึกว่าพระเจ้าเลยต้องเสด็จมาทำการพิพากษาโลกในยุคเวลานั้นโดยข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าพระองค์เนี่ยให้น้ำท่วมแผ่นดินเพื่อทำลายบรรดาเนื้อหนังที่มีชีวิตหายใจเข้าออกทั่วใต้ฟ้าในเวลานั้น ดังนั้นเราได้มองเห็นว่าในช่วงเวลาของโนฮา เต็มไปด้วยความเสื่อมเสีย ผู้คนเสื่อมเสียและโลกแผ่นดินโลกก็เสื่อมเสียด้วย ในสายพระเนตรของพระเจ้า ตอนนี้อยากให้ญาติมิตร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ให้เราลองมองกลับมาในยุคสมัยและสังคมของเราในวันนี้ ถ้าเรายอมรับตามความจริงเราก็จะมองเห็นว่าความจริงคนหรือว่าโลกสังคมในยุคสมัยนี้ ก็ไม่ได้แตกต่าง จากยุคสมัยของโนฮาเลย หรือข้าพเจ้าสามารถพูดได้ว่ายังเลวร้ายและเสื่อมเสียยิ่งกว่ายุคสมัยของโนฮาอีก ดังนั้นเราจึงได้มองเห็นว่า พระเจ้ากำลัง ใกล้เสด็จกลับมาแล้วจริงๆและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์ก็จะทรงมาทำการพิพากษาโลกนี้และผู้คนที่อยู่ในโลกนี้ด้วย แต่ว่าอะไรคือหนทางที่ให้เราสามารถได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าที่จะมาถึง เราสามารถมองเห็นหนทางนั้นได้จากตัวอย่างของโนฮาเหมือนกัน ตรงนี้ในเยเนซิสบทที่หกข้อที่สิบสี่บอกว่าพระเจ้าได้มาเปิดเผยกับโนฮาว่าให้โนฮา ก่อสร้างเรือขึ้นมาลำหนึ่ง และเมื่อ โนฮาก่อสร้างเรือเสร็จแล้วเมื่อโนฮาเข้าไปในเรือนั้น เมื่อน้ำท่วม พวกเขาก็จะสามารถรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าที่มีต่อคนและยุคสมัยที่เสื่อมเสียในเวลานั้น ดังนั้นหนทางที่ทำให้โนฮา อาเมนและครอบครัวของเขาแปดคนสามารถได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าในช่วงเวลานั้นก็คือการที่เขาต้องก่อสร้างนาวานั่นเอง หลังจากที่โนฮาได้รับการเปิดเผยนี้จากพระเจ้า ด้านหนึ่งเขาก็เริ่มต้นในการก่อสร้างนาวา อีกด้านหนึ่งเขาก็นำเรื่องนี้ที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเขา ก็ไปเป่าประกาศเป็นกิตติคุณแห่งความชอบธรรม หรือนำเรื่องนี้ไปบอกให้กับคนในยุคสมัยของเขาด้วย แต่ผลลัพธ์ คนในยุคสมัยนั้นกลับไม่ฟังในสิ่งที่โนฮาได้เป่าประกาศแก่เขา ดังนั้นมีเพียงแค่เขาและคนในครอบครัวของเขารวมทั้งหมด แปด คนเท่านั้น ที่ได้มาก่อสร้างนาวาและเชื่อในการเปิดเผยของพระเจ้าในเวลานั้น และในพระคัมภีร์บันทึกต่อไปว่า และเมื่อโนฮาและคนในครอบครัวเขาได้ก่อสร้างนาวาจนเสร็จ และเมื่อพวกเขาเข้าไปในนาวา ทันใดนั้นก็เกิดฝนตก น้ำต่างๆที่อยู่ในพื้นดินก็เริ่มพุ่งขึ้น ฝนตกติดต่อกันเป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน จนเกิดน้ำท่วมทั่วแผ่นดินโลก และน้ำท่วมก็ท่วมอยู่เป็นเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลือรอดอยู่ในโลกเลย ยกเว้น โนฮาและครอบครัวของเขา แปด คนที่อยู่ในนาวา ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็น หนทางของการช่วยให้รอด จากการพิพากษาในช่วงเวลาของโนฮา ก็คือโนฮาและครอบครัวต้องเข้าไปในนาวา วันนี้ก็เช่นเดียวกัน หนทางที่เราจะได้รับความรอดจากการพิพากษาของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมานั้น หนทางนั้นก็คือนาวาเหมือนกัน แต่ว่าอะไรคือนาวาในวันนี้ ในพระคัมภีร์เปิดเผยให้เรามองเห็นว่า นาวานั้นก็คือตัวของพระคริสต์เอง เมื่อพระเจ้าได้กลายมาเป็นมนุษย์นามชื่อว่าพระเยซู พระเยซูได้ดำเนินชีวิตมนุษย์ สามสิบสาม ปีครึ่ง พระองค์ทรงเสด็จไปตรึงตายบนไม้กางเขน พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต นั่นก็คือขั้นตอน ที่พระเจ้าได้มาก่อสร้างพระคริสต์ในฐานะที่เป็นนาวาขึ้นมา ดังนั้นนาวานี้ก็คือตัวของพระคริสต์นั่นเอง วันนี้นาวานี้ในด้านหนึ่งได้ก่อสร้างเสร็จแล้ว นาวานี้เตรียมพร้อมแล้วสำหรับเราทุกๆคน ที่ได้ยินเรื่องนี้ให้เราสามารถเข้าไปในนาวา เข้าไปในพระคริสต์ได้เข้าสนิทเป็นหนึ่งกับพระคริสต์เพื่อเราจะสามารถรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึงในยุคสมัยของเรา แต่ด้านหนึ่งของพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกๆคน ญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติ ให้เราทุกคนไม่เป็นเหมือนกับคนในช่วงเวลาของโนอาห์ ที่เขามีใจแข็งกระด้างและไม่ยินดีเชื่อในสิ่งที่โนฮาได้ป่าวประกาศแก่เขาและสุดท้ายผลลัพธ์เขาจึงต้องถูกพิพากษาไปกับโลกที่เสื่อมเสียนั้น ให้เราทั้งหลายสามารถได้เปิดใจต่อพระคำของพระเจ้าและต่อการทำงานของพระวิญญาณ ขอพระองค์ทรงประทานความเชื่อให้กับท่านผู้มีเกียรติและญาติมิตรทุกๆคนให้เรายินดีเชื่อในพระคำของพระเจ้าและยินดีนำทั้งตัวของเราเข้าสู่ในนาวาเพื่อเราจะสามารถรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึงได้ วันนี้ การทำดี หรือการทำสิ่งอย่างอื่นไม่สามารถช่วยเราให้พ้นจากการพิพากษาได้เพราะจากเรื่องราวนี้ให้เรามองเห็นว่าสิ่งที่สำคัญคือเราอยู่ที่ไหนต่างหาก ถ้าเมื่อการพิพากษาของพระเจ้ามาถึงเรายังอยู่ในโลกที่เสื่อมเสีย เราก็ต้องถูกพิพากษาไปกับโลกนั้นด้วย แต่ถ้าวันนี้ เราอยู่ในพระคริสต์ผู้เป็นนาวาที่แท้จริงเราก็จะรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้า ดังนั้นเพื่อนมิตรและท่านผู้มีเกียรติท่านหลายวันนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในโลกนี้หรือว่าเราอยู่ในนาวา ตอนนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันกับญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านถึงหนทางที่ให้เราสามารถเข้าสู่ในนาวาในวันนี้ให้เราสามารถเข้าสู่พระคริสต์ในวันนี้เพื่อเราสามารถรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์บอกว่าความจริงมีเก้าสองเก้าหรือมีขั้นตอนสองขั้นตอนง่ายๆเท่านั้น ขั้นตอนแรกก็คือการที่เราต้องเชื่อด้วยใจและยอมรับด้วยปากของเรา พระคัมภีร์โรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเปิดเผยกับเราว่า คือถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจของท่านว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายท่านจะรอดตรงนี้บอกว่าเราต้องยอมรับด้วยปากของเราว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อีกทั้งมีความเชื่อในใจของเรา ว่าพระเจ้าได้ให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย เราก็จะรอดอาเมนข้อสิบบอกว่าด้วยว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด แต่ว่าอะไรคือหนทางที่ทำให้เราสามารถได้ยอมรับด้วยปากของเราในวันนี้ ในโรมบทที่สิบข้อสิบสามบอกว่าเพราะว่าทุกคนที่ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รอด หนทางที่เราจะยอมรับด้วยปากก็โดยการที่เราต้องร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเราสามารถร้องเรียกได้ง่ายๆและสั้นๆเพียงแค่เราพูดว่าโอ้ องค์พระเยซูเจ้า โอ้ องค์พระเยซูเจ้า เพียงแค่เราร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าง่ายๆและสั้นๆแค่นี้เราก็ได้ยอมรับด้วยปากของเราว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และนั่นก็คือก้าวแรกขั้นตอนแรก ตอนนี้ขาข้างหนึ่งของเราได้ก้าวเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นนาวาแล้ว และอะไรคือก้าวที่สองหรือขั้นตอนที่สองเพื่อให้เราได้เข้าสู่ในนาวานี้ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบหกบอกกับเราว่าทุกคนที่เชื่อและร้อง รับบัพติศมาผู้นั้นก็รอดแต่ผู้ใดไม่เชื่อต้องถูกปรับโทษ ดังนั้นขั้นตอนที่สองหรือก้าวที่สองที่ทำให้เราสามารถเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นนาวาก็คือเราต้องรับบัพติศมา จากรูปภาพของเรือนาวาและน้ำท่วมให้เราได้มองเห็นว่าความจริงน้ำนั้นนะครับเป็นแบบเล็งถึงความตายหรือเป็นแบบเล็งถึงการพิพากษาของพระเจ้า การรับบัพติศมาคืออะไรก็คือการนำทั้งตัวของเราที่มีความเชื่อจุ่มลงไปในน้ำนั้น เพื่อนำคนเก่าของเราที่เสื่อมเสีย โลกที่เสื่อมเสียที่เราเกิดมาในขณะที่เราจุ่มลงไปในน้ำทั้งตัวของเราเราก็นำคนเก่าที่เสื่อมเสียและโลกที่เสื่อมเสียนั้นไปสิ้นสุดลงไปในน้ำ เหมือนกับที่เรือนาวานั้นได้ผ่านน้ำและพอเราขึ้นมาจากน้ำ เราก็ได้ร่วมเป็นขึ้นมากับพระเยซู เราก็ได้กลายมาเป็นคนใหม่ต้อนรับชีวิตและนิสัยของพระเจ้าเข้าสู่ภายในเราและนั่นก็คือก้าวที่สองขั้นตอนที่สองที่ให้เราได้เข้าไปสู่พระคริสต์ผู้เป็นนาวาในวันนี้ ดังนั้นญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงดลใจให้เราไม่ต้องรอคอยวันเวลาอีกต่อไปให้เราสามารถก้าวทั้งสองก้าวเพื่อเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของนาวาเพื่อให้เราสามารถได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึง พระเจ้าใกล้จะเสด็จองค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้จะเสด็จกลับมาแล้ว ไม่มีวันเวลาให้เรารอคอยอีกต่อไปแล้วขอญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรีบฉวยโอกาสรีบฉวยเวลาเชื่อด้วยใจยอมรับด้วยปากยินดีรับบัพติศมาเพื่อเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นนาวาผู้นี้
คุณพระเจ้าสำหรับกิตติคุณที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนวันนี้ก็คือหนทางที่จะรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าเพราะว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความบาปดังนั้นพระเจ้าจึงต้องมาพิพากษาแผ่นดินโลกนี้ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า ตรงนี้บอกว่าด้วยวันของโนอาห์เป็นอย่างไรเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าก็เหมือนเมื่อก่อนวันน้ำท่วมนั้นคนทั้งหลายกำลังกินดื่มสมรสและยกให้เป็นสามีภรรยากันจนถึงวันที่โนอาห์เข้าในนาวา และไม่รู้ว่าการพิพากษาจะมาถึงจนกระทั่งน้ำท่วมมากวาดเอาเขาไปสิ้นฉันใดขณะที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมาก็เป็นฉันนั้น ดังนั้นเรื่องราวของโนฮาก็เตือนสติเราอย่างแท้จริงให้เรามองเห็นว่าในวันของโนฮานั้นทุกคนก็กินดื่มสมรสกันแต่ว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าน้ำกำลังจะมาพัดพาพวกเขาไปไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีมีศีลธรรมขนาดไหนไม่ว่าเขาจะเป็นคนบาปที่เลวร้ายขนาดไหนโอ้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนประเภทใดเมื่อน้ำมาทุกคนก็ถูกพัดพาไปสู่ความตายทั้งสิ้นแต่อย่างไรก็ตามเรามองเห็นถึงหนทางในการรอดพ้นจากการพิพากษานี้ก็คือโนฮาและบุตรครอบครัวของเขาทั้งแปดคนได้เข้าสู่นาวาและเมื่อน้ำมาน้ำเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เพราะพวกเขาอยู่ในนาวาดังนั้นในวันนี้เราก็ต้องมองเห็นว่าพระเจ้าก็จะต้องมาพิพากษาแผ่นดินโลกนี้อีกครั้งหนึ่งแต่พระองค์ไม่ได้มาพิพากษาด้วยน้ำแต่พระองค์จะมาพิพากษาด้วยไฟ ดังนั้นหนทางที่เราจะรอดพ้นจากการพิพากษานี้ในวันนี้ก็คือการที่เรายินดีเข้าสู่นาวาก็คือการเชื่อเข้าสู่องค์พระเยซูเจ้านั่นเองโดยการที่เราเชื่อเข้าสู่พระองค์โดยการร้องเรียกพระนามของพระองค์โอ้เราก็ได้ก้าวขาข้างหนึ่งเข้ามาแล้วแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องก้าวขาข้างที่สองเหมือนกับที่พี่น้องพระพาได้บอกไปว่าเราก็จำเป็นต้องรับบัพติศมาซึ่งในหนังสือมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบหกบอกกับเราว่าผู้ใดที่เชื่อและรับบัพติศมาแล้วก็รอด ดังนั้นการที่เราเชื่อและรับบัพติศมาเข้าสู่พระนามของพระองค์นั้นก็คือการที่เราเข้าสู่นาวาในวันนี้เราก็สามารถรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าและก็ไม่พินาศนิรันดร์ในบึงไฟดังนั้นข่าวประเสริฐในค่ำคืนวันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราทุกๆคนเพียงการตัดสินใจของเราในค่ำคืนวันนี้ยินดีเชื่อและรับบัพติศมาเข้าสู่พระนามของพระองค์เราก็รอดพ้นจากการพิพากษาที่นิรันดร์แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เชื่อและรับบัพติศมาเข้าสู่พระนามของพระองค์เราก็ตกอยู่ภายใต้การพิพากษาของพระเจ้าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตายดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตของเราและเป็นหลักประกันที่นิรันดร์ของเราอย่างแท้จริงดังนั้นถ้าหากว่าท่านใดประสงค์จะยินดีต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านท่านก็สามารถอธิษฐานตามข้าพเจ้าได้การอธิษฐานก็คือการเปิดปากเปิดใจเปิดวิญญาณร้องเรียกพระนามของพระองค์ต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นชีวิตของเรา โอ้พระเยซูข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้าต้องการพระองค์ขอพระองค์โปรดเสด็จเข้ามาประทับในวิญญาณของข้าพเจ้าขจัดความผิดบาปของข้าพเจ้าเติมเต็มข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าได้รับชีวิตของพระองค์ บัดนี้ข้าพเจ้าต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบถวายตัวของข้าพเจ้าแด่พระองค์ ทูลวิงวอนในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน ขอเพียงท่านเปิดปากเปิดใจเปิดวิญญาณอธิษฐานอย่างจริงใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านก็ได้รับชีวิตของพระเจ้าแล้ว เอเมน แต่อีกขั้นหนึ่งท่านก็ต้องรับบัพติศมาเข้าสู่พระนามของพระองค์ ในภาคปฏิบัติของการรับบัพติศมานั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากที่ไหนมีน้ำท่านก็สามารถรับบัพติศมาได้ ก็หลังจากการประชุมนี้เสร็จสิ้นเราก็จะมีแบบสอบถามให้ท่านกรอก ถ้าท่านยินดีต้อนรับพระองค์ท่านก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามา ถ้าท่านยินดีรับบัพติศมาท่านก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามา หรือถ้าท่านต้องการศึกษาเพิ่มเติม ต้องการหนังสือเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเราได้ รวมถึงถ้าท่านต้องการบทเรียนทางไปรษณีย์เพื่อศึกษาพระคัมภีร์เพิ่มเติม ก็สามารถแจ้งความประสงค์อยู่ในแบบสอบถามได้ดังนั้นถ้าท่านยินดีรับบัพติศมา โอ้เราก็จะติดต่อท่าน แล้วก็นำพาให้ท่านมีการรับบัพติศมา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตที่นิรันดร์ของเรา ดังนั้นเราก็หวังว่าเพื่อนมิตรทุกท่านก็จะยินดีต้อนรับพระองค์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านทุกๆคน สามารถรอดพ้นจากการพิพากษาที่นิรันดร์ของพระเจ้า และสามารถมีชีวิตที่มีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีที่แท้จริง